เจริญพรเด้อ เอฟซี ผู้ถ่าเบิ่งผู้รอคอยลาวสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เข้าดีอยู่ตัวละพี่น้อง แต่ว่าหังเข้าอยู่ตัวสำรองพุ้น เข้าอยู่ตัวรอง ลาวสามัคคีตัวแรกก็เข้าดีพี่น้อง เข้า 8 เข้า 8 เข้า 4 ก็เลยเป็น 48 นะพี่น้องเนาะ VIP ก็เข้าตัวสำรองพี่น้อง เข้า 5 ตัวสำรองก็ได้ 58 นะพี่น้อง คันผู้ใดฟังว่าปู่บอกตัวสำรองก็ไปนำกันนั่น เป็นว่าได้ลุ้นเนาะ ลุ้นได้เนาะ มันเข้าหมดได้ดิพี่น้อง ตัวรองก็ให้เบิ่ง ปู่ว่า ก็เข้าได้คือ 34 เข้าตัวสำรอง แล้ว VIP ก็เข้า มันก็เข้าหมดตัวละพี่น้องนะ เข้าหมดทุกตัวอยู่ ก็ลาวสตาร์ VIP นี่ เข้าทั้ง 7 ทั้ง 9 พี่น้อง คันเข้าหมดนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างก็ได้สองเด้ง แปลว่าเข้าหมดพี่น้อง ถ้าพี่น้องเอาเป็นนี่ คันพี่น้องเอาเป็นก็คือจั่งปู่บอกกันว่าตัวสำรองก็เอามาคือกัน แปลว่าได้หมด เข้าสี่ลาวเด้อ เล่นให้เล่นแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ให้เข้าแบบนั้น อย่าไปเข้าแต่ตัวเจาะตัวเดียว ตัวรองก็เข้าคือกัน มันมีสามตัวหนึ่ง เข้าสามตัวไปเลย รูดสามตัวไปเลยไหม รูดได้บ่สามตัว สามตัวบนล่างไปเลย เข้ารูดสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดก็ได้ รูดสามตัวสองตัวไป แล้วแต่ ถ้าผู้มักเนาะ ตามสำบายโลด ปู่ก็มีแต่จัดหาให้ซื่อๆ พี่น้องเอฟซีสิจัดแบบใดก็แล้วแต่ แล้วแต่สิจัดเนาะ ปู่ก็แนะนำได้ส่ำนั้นล่ะ เป็นผู้หาให้ เป็นผู้จัดให้ พี่น้องเอฟซีสิจัดแบบใดก็แล้วแต่เด้อ แล้วแต่ความถนัดเนาะ ถนัดไผถนัดมันคือว่านั่นล่ะ เอาแบบใดก็เอา จัดแบบใดก็จัด เป็นผู้จัดหาจัดซื้อก็จัดเอาเนาะ ปู่ก็มีแต่เป็นผู้คำนวณให้ ส่งให้ ให้ได้เบิ่ง ให้ได้รวยกันเนาะ ให้ได้มีค่ากับข้าวกับน้ำ ค่าขนมลูกไปโรงเรียน ก็รวยรายวันเนาะพี่น้องเนาะ คือเป็นการรวยรายวัน ทุกผู้ทุกคนกับผู้ใดติดตามเลขรายวันก็จะรู้จักอยู่ดอกเนาะว่าเป็นของรายวัน ก็ไปเรื่อยๆนะเฮาไป แล้วแต่สิผู้ใดสิอยากหนักอยากเบาเนาะเอา เพราะว่าหลายยายห่างมาเบิ่งเลยมาเบิ่งเลยเดึกแล้ว ถึงเวลาแล้วสิได้นอนแล้วจักหน่อยสิได้จำวัดแล้วเนาะ ลาวสามัคคี จัดไปเลย 90 แมวน้อยก็จนมานอนเป็นหมู่ <laughs> มักขนาดได้แมวน้อยก็ได้ 90 19 เที่ยวหายกันอยู่กับแมว 19 ยามดื้อก็ได้หายกันอยู่ 89 บ่มีมาหมดซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ย 16 โตพุ่น 89 39 39 07 05 05 วิ่ง วิ่ง 90 90 วิ่ง เสียงหมอลำบุญเดือนหกบันไดน้อ ตึกตักตึกตัก เสียงอยู่ไกลๆ วิ่ง 90 กลมเด่น 90 รอง 39 รอง 39 ลาว VIP ลาว VIP IP จับคู่ 34 34 69 69 69 56 56 41 41 69 82 82 วิ่ง วิ่ง 34 34 วิ่ง 34 วิ่ง 34 กลมเด่น 34 รอง 41 ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP VIP สามัคคี VIP จับคู่ 85 85 93 93 57 57 84 84 84 38 38 84 38 38 49 49 วิ่ง วิ่ง 85 วิ่ง 85 วิ่ง 85 กลมเด่น 85 รอง 57 ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ VIP จับคู่ 95 74 74 97 97 67 01 01 วิ่ง โอ้ มาติดกันแต่นอกวันนี้ เอารถ ให้วิ่ง 95 95 95 วิ่ง 95 วิ่ง กลมเด่น 95 รอง 97 รอง 97 เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ เอฟซีเอ้ย ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ผู้ใดเข้ามาแล้วแคปหน้าจอ ผู้เข้ามาใหม่กะกดกระดิ่งติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ เอา ให้เข้ามาแล้วก็ได้ แคปหน้าจอไว้ กดกระดิ่งติดตามไว้ ของลาวรายวันนะพี่น้อง ลาวสามัคคี มีซุมื้อ ถึง 4 ทุ่มพุ้นนะ ปิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยรวยแล้วจังนอน หลังจากฮานอยหรือลาวพัฒนาผ่านมาก็แม่นเขาละ ต่อไปรอบดึก รอบดึก 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มไปฮอด 4 ทุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็สิฮู้จักแน่แล้วล่ะเนาะ เริ่มฮู้จักกว้างไกลจักหน่อยแล้วล่ะ แต่คนบ่ทันหลายดอก มีคนหน่อยๆ อยู่ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคให้หมานเด้อ ให้ร่ำให้รวยกันทุกคนเด้อ ให้มีโชคมีลาภกันทุกคน ผู้เข้ามาก็ได้ บอกหมู่ บอกพวกเด้อ บอกต่อๆ กันไป ไผมีโชคมีลาภก็ให้ส่งข่าวมาให้ปู่ฮู้จักแหน่ ปู่เป็นผู้จัดให้ ปู่ก็อยากฮู้คือกัน คอมเมนต์มาให้ปู่ บอกปู่แหน่เด้อ เอา บ่เว้าหลายยายห่างเนาะ เอาเลยบาดนี้ ลาวสามัคคี รอบแรกพี่น้อง จับคู่ 90 19 89 39 07 05 วิ่ง 90 กลมเด่น 90 รอง 39 ลาว VIP จับคู่ 34 69 65 41 82 วิ่ง 34 กลมเด่น 34 รอง 41 ลาวสามัคคี VIP 85 93 57 84 38 49 วิ่ง 85 กลมเด่น 85 รอง 57 ลาวสตาร์ VIP จับคู่ 95 74 97 67 01 วิ่ง 95 กลมเด่น 95 รอง 97 พี่น้องเอฟซีเป็นจังได มื้อนี้มีผู้หมานบ่ จังไดก็เข้าสี่ลาวอยู่นี่ แต่ว่ามันเข้าแบบผู้ลางคนก็สิบ่ตาม คือปู่เว้าว่าน่ะ มันเข้าตัวรองก็มี ลางเทื่อก็เข้าเทิงตัวรองเทิงตัวกลมเลยนะ ในน้อยเดียว ในลาวเดียวกัน ก็สิโชคสิหมานกันอยู่ดอกตี้เนาะ ก็สิบ่ได้ ได้น้อยก็สิบ่เสียดอกตี้ ก็สิได้ ผู้ถืกหม่องหนักก็สิได้หนักแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้บ่ถืกหม่องหนักก็บ่ขาดทุนนะพี่น้องเนาะ อยู่ได้เฮงๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อ ตั้งใจใหม่มื้ออื่นเอาอีกวันที่ 4 แตกสี่ลาวเลยพี่น้องเนาะ แตกบนแตกล่างได้หลายๆ เด้ง ปู่จังดีใจ ได้ส่ำนี้ปู่ก็บ่ประทับใจปานใดดอกว่าคำนวณบ่เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ให้เอฟซีได้คักๆ ได้หลายๆ ให้ได้ป้ายแดงนะปีใหม่เนาะ เอาเป๊ะเป๊ะเป๊ะละต่อไป ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อ มื้ออื่นโชคดี พ้อกันอีก มื้ออื่นให้โชคดีทุกผู้ทุกคน พ้อกันใหม่มื้ออื่น สวัสดี